โลกนี้มันจะคล้ายๆกับ อยู่ดีๆมันก็จะขาวไป นะเพราะอดีตเคย อันนี้ก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งอันนี้ใช้วิจารณญาณนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของการขอดเกล็ดปลา การลวกหนังหมูการลวกอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นเรื่องของการทำมาหากินนั่นแหละ
เขาบอกว่าเราทำคนนู้นทำหลายๆคนก็ทำแต่ว่าขึ้นอยู่กับสัตว์นั้นๆที่จะจองเวรจองกรรมใช่ไหมอาจารย์
นะ ยิ่งทบไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือความเคยชินละ
อ๋อ
ปกติสมมุติพี่ส้มพี่ทอฟฟี่จะทุบหัวปลาตัวหนึ่งแรกๆเอ้ยอโหสิอโหสิ
โอ้นานๆโอ้ ใช่ สาธุสาธุแบบขอนะเป็นอาหารนะอะไรเงี้ยอ๋อ
อย่าโกรธนะ ถ้าเกิดคนทำบ่อยๆล่ะ
อ๋อก็รู้สึกว่า
เปาะเปาะเปาะมันอาหารจนคือมันเป็นอาชีพของเราไปเรียบร้อยแล้ว
ปกติ อืมเข้าใจ
คราวนี้มันอยู่ที่วิธีการหรือเปล่า จากอดีตมีความสำนึกผิดการขอขมากรรมการอุทิศบุญกุศลให้การปลงตกวางได้หรือเปล่า
อืม
นะต้องสืบจากกรรมจากอดีตชาติชาตินี้เลยมีผิวหนังที่โดนขอดเกล็ด นะ
อืม
ผิวหนังที่มีการโดนน้ำร้อนลวกเหมือนเวลาจะลวกหมู
ผิดปกติเนาะ
ลวกไก่ถอนขนขึ้นมา นั่นแหละตัวนี้มันเลยเป็นกรรมสืบเนื่องมาจากอดีตชาติมาจนถึงชาติปัจจุบัน
นี่คือ